เป็นแม่เล้าอะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบไอ้นี่แล้ว
แม่เรา หัวหน้าหรือเปล่า แม่เราก็แปลกๆอ่ะ แม่เราไม่ใช่
กูไม่รู้คำตอบ
เอออันนี้อีกไอ้ตัด
เออมึงว่ากูเหนื่อยไหมอะ
Spin go round
เหนื่อยเลย
ก็ไหวอยู่
เหมือนเกมเกมนี้เหมือนวิ่งสู้ฟัดอะเหมือนแบบ
Let's go
จริง
Woohoo Woohoo
โอ้ยโอ้ยทำไมอ้าว shit bro
ตีเล็กตูขึ้นไปอีกแล้วตีเล็กตู ตีเล็กตูนำหนึ่งหรือเอ้ยไอ้เหี้ยกระเด็นไกลเกิน กะเอาให้กูไม่เกิดเลยอะ เฮ้ย ตอนนี้ไอ้แพ้แม่งมาว่ะปัน
เฮ้ยใช่หรอ
ไอ้เชี่ย
ตลกไอ้เหี้ยมึงอะพูดมากอีกแล้วนะเบส
ไอ้แพ้มาว่ะ <laughs> ไอ้แพ้มาว่ะไอ้เหี้ย
มาอวยตายเลยเนี่ยเห็นไหมมึงอะนะ
ไอ้แพ้มาว่ะไอ้แพ้มาว่ะ
ชอบพูดให้เป็นลางว่ะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยกูโดนกวาด
เจ็บปวด
ไอ้แพ้มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่กันที่หนึ่งว่ะเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้แพ้เข้าแล้วว่ะ ไอ้ปันน่ะไอ้ปันเมื่อไหร่มา
เฮ้ยแป๊บนึงได้เปล่ารอน้องก่อน โอ้ยคนแม่ง
ไอ้ปันเร็วกระสีเหลืองๆอ่ะกระโดดดิ
ด่านแรกกูไม่ได้ผ่านตรงกลางอะกูลงล่างเลยอะ
กระโดด กระโดด
มึง
กระโดด
เอ้า
ผ่านตรงกลางป่ะไอเบส
ฮะ
แบบด่านไอตรงนั้นอะอะไรที่มันเป็นเลื่อนๆอะ
ผ่าน ผ่าน
ช่างมันเถอะ อธิบายไม่ถูกโอ้เรื่องนี้แล้วไอ้เหี้ย โอ้ยด่านนี้อีกแล้ว
ด่านโปรดผมอีกแล้ว
มึงมึงชอบทุกด่านนี้อ่ะ ขอร้องนะ
<laughs>
ไปเด็กๆไปเลิกดันเฮ้ยเลิกดัน
วู้ฮู้
ตกเดี๋ยวตก
แพ้อยู่ไหนวะ แพ้ไปแพ้ดันมันไปเออแพ้มึงดันมันไปเลย
เนี่ย เอ๊ะกูตกเองเกินไหม
เย้ย
แต่ว่า
เย้ยเย้ย
เลยแพ้
เย้ย เย้ย
ไอตัว
เย้ย
แล้วไอตัว
เย้ย เย้ย ไอ้เชี่ยมีคนจะมาแข่งกับกูอ่ะ
มึงกูว่ากูไม่ถึง เนี่ยไอตัวเหี้ยนี่เป็นไรชอบดันน่ะ อย่าอย่าให้กูต้องโมโห
ไม่นะแพ้ไม่นะแพ้
ฮู้ ที่หนึ่งอีกแล้วโกโก้ กระโดดแพ้กระโดด
เออแพ้ดันมันลงไป
แพ้ขวา
<laughs> สั่งการหรือเปล่าอย่างนั้นละหมายถึงกูเนี่ยสั่งการหรือเปล่า
แพ้ไปแพ้ซ้าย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 
มาแพ้
ไอ้แพ้ได้อยู่แพ้แพ้แพ้ได้อยู่
มา
<laughs> เดี๋ยวนี้กูเริ่มรู้จังหวะการกระโดดแล้วแต่ก่อนกูโดดโง่เลย อุ้ย
ตกเด้อ
นักร้องอะนะ
ล่วงไปแล้ว อ้าวไอ้แพ้
เฮ้ยแบบแล้ว มึงรู้แล้วใช่ไหมว่าเส้นชัยอยู่ไหน
<laughs>
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรอที่ทางช้างเผือกไว้กันด่านนี้กูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้แพนลอยอย่างไกลอ่ะ
เหี้ยเท่โคตรเกินอะ
นี่แหละ
ไม่แพนดูป้ายดิเพื่อน
เมสซี่เป็นมนุษย์ต่างดาวครับทุกคนเราไม่มีวันตก
ไปไปโกโก้อุ้ย
ไปแล้วดาวเนปจูน หรือดาวเสาร์วะ
กูดูป้ายอยู่ไอ้พัน
เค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 
แต่แค่แบบกูอยากไปทางนั้นเพราะคนมันมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไปวิ่งวงแหวน let's go
ทุกค น
มึงมันน่ากลัวมากอะเอาจริงป่ะ
ตอนไปแล้วแบบโคตรเคว้งอ่ะ
มึงกูถึงแบบ
ไปแล้วครับตอนนี้ผมนำโด่งไปแล้ว
เออนำเลยเพื่อนเต็มที่
โกโก้
กูไม่แข่งกันกูไม่แข่งเฮ้ยมันคืออะไรอะอยากรู้จัง
ไปแล้วเอ้ย
ดึง
เอ้ยอย่าหาทำไอ้แพ้
finish
ที่หนึ่งอย่างแล้วเหรอ เฮ้ย
มีใครเก่งๆบ้างวะ
กู
<laughs>
สัตว์
ไอ้ปัน
เอา กูเห็นอะไรเลย
ไอ้ปันมีเพื่อสร้างห้องอะไอ้ปันอะ
กูไม่ได้ว่าอะไรเลย กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เกิดมาเพื่อสร้างห้อง
เออ
เฮ้ยเชี่ยเกินไปเกินไป เกินไปว่าไอ้บ้านมึงอย่าไปย้อมไอ้บ้าน
<laughs>
เอ้ยได้มา
ไอ้บ้านมึงอยากหยาบเออหยาบได้ไหม
ร้องไห้แล้วมั้ง
กูจะตั้งใจเลยอย่ามาหยามกูอุ้ยกูไม่ชอบแบบนี้เลยกูไม่ผ่านอันแรก
กูไม่ชอบสักด่านแล้วตั้งแต่กูเล่นมา เหยียบหัวชาวบ้านไปก่อนแล้วกันอืมแต่จริงนะอยู่กลางกลางดงคนอื่นก็ดีเหมือนกันนะ แบบให้คนอื่นดันเราไป
อ๋อเออไปในทางที่ดี
ใช่ กูว่าตอนนี้กูไม่ผ่าน ตอนนี้กูว่ากูไม่น่าผ่าน มึงกูไม่ชอบปรับวิวเลยเวลาเล่น
ไปแล้วฮะที่หนึ่งอีกแล้ว
ลำบาก
ที่หนึ่งอีกแล
ไม่ขอที่หนึ่ง
้ววู้ฮู
เออ้ เออไอ้แพ้ไอ้แพ้ไอ้แพ้โดนบอมอัดเออ
ไอแพ้ไหวเปล่าวะ
แพ้ไอ้แพ้ไอ้แพ้ตกล่อง
<laughs>
เออมึงเล่นไงมึงเล่นแทนกูเนี่ยกูส่งตัวแทนมา
เอ๊ะมึงกรีดแทนกูนะโอเคป่ะเดี๋ยวกูเล่นแทน
ให้กูคิดอ่ะ เดี๋ยวมีคนส่งใจนะไอ้เหี้ย นี่สู้
กูกูต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนอะ
ด่านนี้มันต้องทำอย่างนี้ปะวะ
ๆเออจริงกูว่ากูว่าผ่านตรงแรกแม่งยากสัส
โอ้ไม่ได้วะ
ไอ้ปันน่ารัก
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมกูตกเฉยเลยอะ
โอ้โหยเอ้ย
เฮ้ย
ดีเล็กตูไม่พูดคำหยาบนะครับ
ลืมลืม
ในช่องคุณมีเด็กน้อยเยอะนะครับ
<laughs> ไปแล้ว go go ยาฮู วู้ฮู
ไอ้ปันก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ยอย่าอย่าหลุดก็พออีดอกโลสา
้
อุ้ย
ไปแล้วเพื่อนสาว
อุ้ยเพื่อนมันมีคนตามตูด
เฮ้ยทำไมมันมาเร็วกว่ากูอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลงมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วเนี่ย เชยโดนพายุงวงช้าง
ปันอย่าไปยอมไอ้ปันไอ้ปันอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยเออเนี่ยกูโดนเหมือนมึงเลย
โอ๊ย เชี่ยวเชี่ยว
ทุกคนผมติดเล่นไป
กูโดนเหมือนมึงนะเพื่อน
ยาว
ไอ้เหี้ย
เอาว่ะ
เว้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เป็นเข้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูติดเล่นไอ้สัตว์ ควยโอ้โห
เชี่ยเอ้ยเพื่อนกูให้เพื่อนตัด
ทุกคน โอกาสของมึงที่ล้างแค้นกูอ่ะปัน
จริง
เราอะ
กูจะรอด
ไอ้เหี้ยกู ว่ามันสู้ๆแล้วกันนะ
แค่มึงไปสกัดดาวรุ่งตัวอื่นไว้นะ
มันตลก
ปันโดดสึนามิ
เอ้ย เอ้ยปันเลยอย่าใจร้อนเออรอก่อนรอก่อนดีมาก
ไอ้ปานมึงรอมันหมดก่อนดิไปไปอย่าพึ่งไป
เอ้ยไอ้ปัน
ไอ้ปานไปกระโดดกระโดดสองที่กระโดดสองที่น้ำหมดแล้ว
ดีมาก ปันปันรอรอก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบ
ไอ้ปานขึ้นกลาง ปานไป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 กระโดดไปสองที่เร็วขึ้นขึ้นอย่าพึ่งไปไหนขึ้น
เอ้ยไอ้ปันเออดีมากเพื่อนดีมากดีมากไปเร็ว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 
ไปไปไปตรงไปตรงไปกระโดดเลยโดดกระโดดไปเลยกระโดดไปเลยโธ
เย้เป็น่ไงล่ะไอ้สัตว์นี่
โอ้ยเลยแม่งอย่างไอ้อะ
อะไร เออจริงเชี่ยเชี่ยโดนเลย
โอ้
ไม่ก็กูคิดว่ากูจะได้ที่หนึ่ง ไม่เป็นไรเพื่อนยังมีโอกาสกูว่าได้
โอ้ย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 
จริงเฮ้ยสึนามิ สึนามิมันมาสึนามิอ่ะอุ๊ยไอ้ปันติดตกขอบ ตัวเกินไปปะ
ไอ้ปานไปไป
เฮ้ย สงสาร
ไอ้เชี่ยสึนามิ
สงสารอะไรยี่สึนามิ
มาเหมือนเดิม เย้กระโดดหลับแท่นวะ
ทำไมมึงไปตรงนั้นวะเพื่อน
กูว่ามันง่ายกว่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทางมันไกลไปปะ
เอ้าทางมันไกลแล้วก็แค่เดินตรงไปอยู่เนาะ
เย้
เออทำไมมึงเกิดในบ้านก่อนตอนนั้น
อ่ามันไกลไกลเดินตามไป
เหี้ยเฮ้ย
บินอยู่หน้าโกแล้วเนี่ยยังไม่ได้แล้วดีน่าสงสาร มึงรีบไงอีควาย
ไปเลย ตรงไปตรงไปตรงไป กระโดดสองทีกระโดดสองทีกระโดดสองที เชี่ยนี่ไม่กระโดด ไปเลยไปเลยกระโดดสองทีเออ กระโดด เออกระโดด
ต้องไปทางไหนต่อวะ
กระโดดซ้าย ซ้ายมือ
เอ้า เสย
ตาย
เอ้า
ไอ้
เกิดมาแล้วก็แบบตัว
ไอ้ปามึงทำบุญบ้างเหอะ
เชี่ยเศร้าเฮ้ยใจเย็น
<laughs>
กูก็เป็นนักรบอะกูจะไปสู้นักรบได้ไงกูเป็นแค่นักเรียน
อ๋อสาเหตุที่แพ้ใช่ปะ
เออ
โอ้โห
เชียด่านยากด้วย
เออ กูไม่ได้เลย
ก็เหนื่อยอยู่นะด่านเนี้ย
จริง เนี่ย ลื่นชิบหายอีเหี้ยกูตายเลย มึงจะชนกูหาพ่อมึงไง
เอ้ยไม่เอาหน้า
เฮ้ยขอโทษลืมไปลืมไป แต่แนวนายเด็กดูเยอะเอาไป
<laughs>
โอ้ยโอ๊ยโอ๊ยลนเบนไม่รอปันเลยอ่ะ
ว้าว ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
มึงทำไมอ่ะทำไมเขาต้องไลน์มาหากูตอนที่กูเล่นเกมกูหงุดหงิดเหี้ย
เอ้ยไม่
เพื่อนแม่ง
เย้
มึงกูล้างท้าย my god
ทันทันแพ้ทันเหลือเฟือ
ได้อยู่แพ้
มึงพูดอะไรอยู่
แพ้ได้อยู่แพ้
มึงเอาอีกอะมึงเอาอีกอะนะได้อยู่แปลว่าอะไร
แพ้อีกตั้งห้าคนแพ้ <laughs> แพ้แพ้
เฮ้ยทำไม ไม่โดดออกกันอะ
ไอ้แพ้คนสุดท้ายเท่านั้น
นี่ทุกคนเข้ากันแล้วเหรอ
เร็วเอ้ย
ไม่เป็นไร
เมสซี่แม่งโหดว่ะทุกคน
<laughs> อ้าวเหรอ มันจะติดไหม แปดคน
นั่นแน่ อ้าวไอ้เชี่ย
โอ้ยโอ้ยเอ้า
เอากูหลุดเอาอยากดูอ่ะ
เอาเอา เอา
เฮ้ยด่านนี้ไม่ได้ยากขนาดนั้นไปเร็วปัน
เชไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไม่ได้ยากขนาดด่านอื่นอะ
อ๋อ
ด่านอื่นกูไม่ไหว
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย ไอเชี่ยเกินไป
เชี่ยทันไหมเนี่ย
เกินไป สัสเกือบไม่ทัน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย ฟันเดินตุ้ยนุ่ยอยู่คนสุดท้ายแล้วนะ
นิดเดียวเอง
สระว่ายน้ำอีกแล้ว
ชิวเบส เบสอะเกิดที่สวนน้ำ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยจังหวะแรกกูว่าชิบหายละ เอาอะไรไปชนะคนอื่นแล้ววะเนี่ย
ไหนดูหน่อย โกโก้เบสซิ่งกว่านี้ เมสซี่ขอซิ่งกว่านี้ฮะพี่
ไปเว้ยไปเว้ย ไอเชี่ยไม่ทันแล้ว
โกโก้โกโก้ร้านเบนแม่งมากกระดวงอ่ะมันตรงดิ่งอย่างเดียวเลย
เชี่ยไม่ทันโอ้เห็นปะ โอ้โห
โธ่ ไอแพรไปไหนวะ
เอ้าก็กูบอกว่ากูหลุดเอาเลขมา
หลุดหลุดอีกแล้วเพื่อน
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนละครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ